ไม่มีเดือนปกติ รวมคำทำนายหมอดูไทยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ประเทศไทยเข้าโหมดวิกฤตสลับโอกาส ปีม้าไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่มีเดือนปกติ รวมคำทำนายหมอดูไทย สิบสอง เดือน ประเทศไทยเข้าโหมดวิกฤตสลับโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำลังถูกพูดถึงว่าเป็นปีม้าไฟ ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านและการพลิกชะตาแบบแรงๆ หมอดูและโหราศาสตร์หลายสำนักในไทย ทั้งสายดวงเมืองและดวงส่วนตัว ต่างออกมาให้คำทำนายล่วงหน้า ตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจ การเมือง สังคม ไปจนถึงภัยธรรมชาติ และดวงชีวิตรายบุคคล เมื่อรวบรวมคำทำนายจากทั้งอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ผู้เปิดไพ่ยิปซีดวงเมืองปีม้าไฟ หมอช้างทศพรศรีตุลาที่ผูกดวง สิบสอง ราศีแบบละเอียดตลอดปี หมอปลายพรายกระซิบ และสินแสภานุวัฒน์ที่เตือนแรงเรื่องภัยธรรมชาติโรคใหม่ รวมถึงโหรฟองสนานจามอนจันทร์ที่อ่านดวงเมืองและดวงบุคคลสำคัญทางการเมือง จะเห็นทีมร่วมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีเบาๆ แต่เป็นปีที่มีทั้งโอกาสและแรงสั่นสะเทือนสลับกันไปตลอด สิบสอง เดือน บทความนี้ไม่ใช่การฟันธงว่าต้องเกิดจริง แบบไล่เดือน ตั้งแต่มกราคมถึงธันวาคม ว่าตามสายตาหมอดูไทยแล้ว ปีม้าไฟนี้หน้าตาเป็นอย่างไร พร้อมทั้งชวนคิดต่อว่า ถ้าคำทำนายเป็นเพียงสัญญาณ เราจะเตรียมตัวอย่างไรให้รอด ไม่ว่าจะเชื่อมากหรือน้อยก็ตาม มกราคม เริ่มปีด้วยแผลเก่าของดวงเมือง แต่บางราศีกลับเป็นนาทีทอง ดวงเมืองจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ระบุว่าเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ในอิทธิพลของไพ่สามดาบ เป็นสัญลักษณ์ของบาดแผล ความผิดหวัง และเรื่องที่ยังคาใจจากปีเก่า จึงถูกเตือนให้อดทน และระวังทั้งเรื่องฟืนไฟ แผ่นดินไหว และปัญหาน้ำฝนน้ำท่วมที่ยังไม่คลี่คลายหมดไปในทันที พร้อมทั้งชี้ว่าประเทศไทยต้องเร่งปรับโครงสร้างการจัดการน้ำและที่อยู่อาศัย เพราะแก้ฟ้าไม่ได้ต้องแก้ที่คน ในอีกมุมหนึ่ง หมอช้างทศพรกลับมองว่าเดือนมกราคมคือจุดเริ่มต้นที่ปังมากของหลายราศี เช่น ราศีเมษ การงานเปลี่ยนแล้วดีขึ้น มีโอกาสเริ่มเส้นทางใหม่ ถ้าลงมือช่วงต้นปีจะเห็นผลชัดเจน ราศีธนู มกราคมถึงมิถุนายนคือครึ่งปีทอง โดยเฉพาะเดือนมกราคมที่ถูกย้ำว่าควรลุยงานดีลใหญ่ให้เต็มที่ เพราะทั้งงานและเงินมีพลังสนับสนุนสูงเป็นพิเศษ ภาพรวมเดือนแรกของปีจึงออกมาแบบสองหน้า ดวงเมืองยังแบกแผลเก่า แต่ดวงส่วนบุคคลของบางกลุ่มกลับได้จังหวะเริ่มต้นใหม่ ถ้ามองเชิงสัญลักษณ์ก็คือ ปีที่เริ่มต้นท่ามกลางความไม่แน่นอน แต่โอกาสก็มีให้กับคนที่เตรียมตัวพร้อมและกล้าลงมือก่อน กุมภาพันธ์ เศรษฐกิจอสังหาริมทรัพย์เริ่มขยับ และจังหวะดีของการเจรจา จากการเปิดไพ่ของอาจารย์มงคล ไพ่เจ็ดเหรียญถูกตีความว่าเป็นจุดเริ่มของการเก็บเกี่ยว ผล โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ขึ้นไป ค้าขาย การซื้อขายที่ดิน บ้าน คอนโด รวมถึงตลาดมือสอง และการซ่อมแซม รีโนเวท มีแนวโน้มคึกคักขึ้น คนไทยถูกมองว่าจะขยันมากขึ้น และเริ่มใช้บทเรียนจากปีแย่ๆ มาปรับวิธีหาเงิน ฝั่งดวงส่วนตัว หมอช้างระบุว่า ราศีเมษยังอยู่ในช่วงนาทีทองยาวจากมกราคมถึงกุมภาพันธ์ งาน โชคลาภเด่น ราศีพฤษภ เดือนมีนาคมคือจุดพีค แต่จังหวะดีเริ่มก่อตัวตั้งแต่ปลายกุมภาพันธ์ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การพูด การเจรจา ราศีมิถุน ช่วงมกราถึงพฤษภาคมถือว่าดีทั้งหมด แต่กุมภาพันธ์ถูกระบุว่าเป็นเดือนที่พีคสุดทั้งการเริ่มงานใหม่และโอกาสสำคัญในชีวิต ขณะเดียวกัน โหรฟองสนานจามอนจันทร์ยังระบุว่าตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป คือจุดเริ่มเกณฑ์สำคัญในชีวิตของบุคคลการเมืองหลายคน ทั้งในแง่ เสียไปแล้วได้กลับ หรือได้แล้วรักษาไว้ไม่ง่าย สะท้อนภาพว่าโหรสายการเมืองมองกลางไตรมาสแรกของปี หกเก้า เป็นจุดเริ่มเกมใหม่บนเวทีอำนาจ มีนาคม พลังมวลชน คลื่นคนรุ่นใหม่เริ่มชัด และจังหวะเด่นของพฤษภามิถุนายน อาจารย์มงคลตีความไพ่สิบถ้วยว่า เป็นพลังของกลุ่มคน การรวมตัวของมวลชน และพลังใหม่ๆ ที่จะปรากฏชัดขึ้นในช่วงมีนาคมถึงมิถุนายน โดยเชื่อมโยงกับภาพเด็กครองเมือง และการสิ้นสุดวาสนาของผู้ใหญ่บางกลุ่ม เป็นช่วงที่พลังของคนรุ่นใหม่ กลุ่มอาชีพใหม่ หรือกระบวนการบางอย่างจะชัดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ ด้านดวงส่วนตัว หมอช้างระบุชัดว่า เดือนมีนาคมคือจังหวะดวงดีมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะงานขาย เจรจา นายหน้า หรือการสอบสัมภาษณ์ ราศีกุมถูกเตือนให้ระวังการเดินทางและอุบัติเหตุในเดือนมีนาคม แม้ดวงภาพรวมจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ตาม เดือนมีนาคมจึงเป็นเดือนที่ดวงเมืองพูดถึงพลังมวลชน ขณะที่ดวงส่วนบุคคล บางราศีได้ใช้ปากการสื่อสารเป็นอาวุธสำคัญ ใครที่อยู่ในอาชีพที่ต้องเจรจาต่อรอง ช่วงนี้คือเดือนที่ไม่ควรปล่อยผ่าน เมษายน เดือนดาวแรงเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุของหลายราศี หมอช้างเตือนชัดเจนว่า เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ต้องระวังสุขภาพและอุบัติเหตุเป็นพิเศษสำหรับบางราศี เช่น ราศีกัน มีเกณฑ์เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือการผ่าตัดในเดือนเมษายน แม้ภาพรวมทั้งปีจะเป็นปีที่งานธุรกิจคึกคัก ราศีมีน ถูกเตือนเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุในเดือนเมษายนเช่นกัน แม้จะมีจังหวะการเงินดีมากในเดือนพฤษภาคมต่อเนื่อง ในฝั่งโหรสายดวงเมือง ฟองสนานยังเขียนถึงเกณฑ์ เสียไปแล้วไม่ได้คืน ของนักการเมืองบางคนในช่วง สอง เมษายน ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สะท้อนว่าเมษายนไม่ใช่เดือนสบายๆบนเวทีอำนาจ แต่เป็นช่วงที่หลายคนอาจต้องแลกอะไรบางอย่างอย่างถาวร เมษายนจึงเป็นเดือนที่ควรเพลาเกมเสี่ยงลงบ้าง ใครคิดจะลงทุนหรือเดินทางแบบลุยสุดตัว อาจต้องถามตัวเองอีกครั้งว่า เวลานี้เหมาะกับการเร่งเครื่อง หรือเหมาะกับการเช็คสภาพรถ สภาพร่างกายก่อนจะลุยต่อกันแน่ พฤษภาคม การเงินเริ่มขยับ ทั้งดวงเมืองและดวงส่วนตัว จากคำทำนายดวงเมืองของอาจารย์มงคล การค้าขายและอสังหาริมทรัพย์ที่เริ่มฟื้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ จะทยอยส่งผลชัดขึ้นในไตรมาสสอง คนไทยถูกมองว่าจะกลับมาขยัน มองหาโอกาสต่อยอดรายได้จากสิ่งที่มี และหันมาใส่ใจความมั่นคงระยะยาวมากขึ้น ด้านหมอช้าง ราศีเมษ ดาวการเงินส่งผลจริงๆ ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ต้นปีต้องวางแผนดีๆ แล้วจะได้ใช้ผลในช่วงนี้ ราศีมีน เดือนพฤษภาคมถูกระบุว่าเป็นจังหวะการเงินแข็งแรง มีโอกาสทั้งรายได้ประจำและรายได้พิเศษรวมกันเข้ามา รวมถึงลุ้นโชคลาภเล็กๆ เข้ามาพร้อมกัน หลายราศีถูกย้ำว่ากลางปีคือช่วงเงินเริ่มฟื้นจากการลุยงานมาตั้งแต่ต้นปี
โหรฟองสนานยังชี้จังหวะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงกลางมิถุนายน เป็นช่วงลุ้นตำแหน่งสำคัญของนักการเมืองบางคน สะท้อนว่าเกมอำนาจมีโอกาสขยับแรงในช่วงนี้ มิถุนายน เดือนจุดเปลี่ยน ทั้งงาน การเงิน และตำแหน่ง มิถุนายนถูกย้ำหลายครั้งในคำทำนาย ราศีตุล หมอช้างบอกว่า เดือนมิถุนายนคือจุดเปลี่ยนสำคัญของปี เหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ หรือการขยับงานสำคัญที่รอจังหวะอยู่ ราศีพิจิก ถูกเตือนว่ามิถุนายนเป็นเดือนแรง เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ ต้องระวังเป็นพิเศษ แม้ภาพรวมจะเป็นปีแห่งการก้าวหน้าทางการงานและการเงินก็ตาม ในฝั่งดวงการเมือง ฟองสนานก็ชี้ว่าช่วงปลายพฤษภาคมถึงกลางมิถุนายน คือหน้าต่างเวลาที่หลายคนอาจได้ตำแหน่งได้โอกาส หรืออย่างน้อยก็มีข่าวความเคลื่อนไหวใหญ่ในชีวิต มิถุนายนจึงถูกมองว่าเป็นเดือนเปลี่ยนเฟสของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งในระดับบุคคลและระดับโครงสร้างอำนาจ กรกฎาคม เดือนพีคของงานธุรกิจหลายราศี หมอช้างให้ความสำคัญกับเดือนกรกฎาคม ในฐานะเดือนพีคของบางราศี เช่น ราศีกรกฎ ปีที่พลิกจากร้ายเป็นดีอย่างชัดเจน และกรกฎาคมถูกย้ำว่าเป็นช่วงที่ไม่มีดาวร้าย งานก้าวหน้า การเงินฟื้น ครอบครัวคลี่คลาย ราศีกัน แม้ทั้งปีต้องเจองานหนักและบททดสอบจากดาวเสาร์ แต่กรกฎาคมคือช่วงที่มีตัวช่วยผู้สนับสนุนชัดเจน ธุรกิจคึกคัก สำหรับดวงเมืองแม้จะไม่ได้มีการล็อกเดือนกรกฎาคมแบบเฉพาะเจาะจง แต่หากมองจากจังหวะที่พลังมวลชนเริ่มชัดขึ้นตั้งแต่มีนาคมถึงมิถุนายน กรกฎาคมอาจกลายเป็นเดือนที่เราเริ่มเห็นผลจากแรงสั่นสะเทือน ทั้งฝั่งเศรษฐกิจและการเมืองเริ่มหาจุดทรงตัวชั่วคราว สิงหาคม เดือนอันตรายของสิงห์ เดือนเงินก้อนของบางราศี สิงหาคมคือเดือนที่หมอช้างเตือนแรงที่สุดเดือนหนึ่ง ราศีสิงห์ถูกระบุให้รีบเริ่มรีบจบสิ่งสำคัญให้ทันก่อนเดือนมิถุนายน เพราะเดือนสิงหาคมคือเดือนอันตราย มีหลายปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ทั้งสุริยุปราคาและจันทรุปราคา ทำให้ดวงดาวแรงเป็นพิเศษ ในอีกด้านหนึ่ง ราศีพิจิก สิงหาคมคือเดือนที่เส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบ โดยเฉพาะด้านการเงิน เห็นเงินก้อนชัดเจน ราศีมังกร สิงหาคมก็ถูกมองว่าเป็นเดือนลงตัวทั้งงาน เงิน และความรัก ด้านคำทำนายดวงเมือง สายหมอปลายและยมทูต คำทำนายเตือนภาพใหญ่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งเรื่องมวลน้ำยักษ์ใหญ่ น้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และโรคใหม่ที่เกี่ยวข้องกับห้องทดลอง แม้จะไม่ระบุเดือนชัดเจน แต่เมื่อเชื่อมกับฤดูฝน และช่วงดวงดาวแรงในครึ่งปีหลัง สิงหาคมจึงกลายเป็นเดือนที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษ กันยายน เดือนพักหายใจ ทบทวนสิ่งที่เกิดใน แปด เดือนแรก คำทำนายที่พูดถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยตรงมีไม่มาก เมื่อเทียบกับเดือนอื่น ส่วนใหญ่เป็นการลากยาวจากจังหวะครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตาม หากดูจากรูปแบบทั้งปีที่ต้นปีกลางปีเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และครึ่งปีหลังกดดันเรื่องภัยธรรมชาติ การเมือง เศรษฐกิจ กันยายนอาจถูกมองว่าเป็นเดือนพักหายใจเชิงยุทธศาสตร์ คนทำธุรกิจอาจใช้เวลานี้สำรวจว่าสิ่งที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีเริ่มให้ผลอย่างไร คนทำงานประจำหลายราศีเพิ่งผ่านทั้งเดือนดีและเดือนอันตรายอย่างเมษายนถึงสิงหาคมมา กันยายนจึงเหมาะกับการจัดระบบชีวิตมากกว่าลุยอะไรใหม่สุดตัว ในแง่ดวงชะตาเราแทบไม่เห็นหมอดูคนไหนฟันธงหายนะในเดือนนี้ ซึ่งก็อาจเป็นข่าวดีเล็กๆของปีม้าไฟ ตุลาคม โอกาสใหม่ เกณฑ์ช่วยของบางคน โหรฟองสนานระบุว่าสำหรับบางบุคคลสำคัญทางการเมือง ยี่สิบ ตุลาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวอำนวยโชคชัย ช่วยคานเกณฑ์ลบ โดยเฉพาะผู้ที่เจอแรงปะทะหนักมากมาตั้งแต่ปีก่อน สะท้อนภาพว่าไตรมาสสุดท้ายมีพื้นที่ให้ตั้งหลักใหม่อยู่บ้างสำหรับบางคนในเชิงดวงส่วนตัว ส่วนตัวช่วงปลายปีมักถูกพูดถึงในเชิงเก็บเกี่ยวมากกว่าการเริ่มต้นใหม่ ใครที่ลุยงานมาตลอดปี ตุลาคมจึงอาจกลายเป็นเดือนที่เห็นภาพชัดขึ้นว่า ปีม้าไฟให้บทเรียนอะไรกับเราไปแล้วบ้าง
พฤศจิกายน เกณฑ์ดวงแรง คดีความ ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ ในคำทำนายของฟองสนาน หลายคนถูกชี้ว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่เกณฑ์ดวงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องคดีความ การเสียของรัก หรือแรงปะทะทางการเมือง บางคนถูกระบุว่าเกณฑ์ลบจะลากยาวออกไปถึงปีถัดไปด้วย เมื่อเชื่อมกับคำเตือนของหมอปลายและสินแสภานุวัฒน์เรื่องน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และโรคใหม่ในปีม้าไฟ แม้จะไม่ระบุเดือนชัดเจน แต่หลายสำนักก็เห็นตรงกันว่า ปลายปีคือช่วงที่ดวงดาวและสถานการณ์โลกมีความผันผวนสูง พฤศจิกายนจึงกลายเป็นเดือนที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษ กันยายน เดือนพักหายใจ ทบทวนสิ่งที่เกิดใน แปด เดือนแรก คำทำนายที่พูดถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยตรงมีไม่มากเมื่อเทียบกับเดือนอื่น ส่วนใหญ่เป็นการลากยาวจากจังหวะครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตาม หากดูจากรูปแบบทั้งปีที่ต้นปีกลางปีเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และครึ่งปีหลังกดดันเรื่องภัยธรรมชาติ การเมือง เศรษฐกิจ กันยายนอาจถูกมองว่าเป็นเดือนพักหายใจเชิงยุทธศาสตร์ คนทำธุรกิจอาจใช้เวลานี้สำรวจว่าสิ่งที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีเริ่มให้ผลอย่างไร คนทำงานประจำหลายราศีเพิ่งผ่านทั้งเดือนดีและเดือนอันตรายอย่างเมษายนถึงสิงหาคมมา กันยายนจึงเหมาะกับการจัดระบบชีวิตมากกว่าลุยอะไรใหม่สุดตัว ในแง่ดวงชะตาเราแทบไม่เห็นหมอดูคนไหนฟันธงหายนะในเดือนนี้ ซึ่งก็อาจเป็นข่าวดีเล็กๆของปีม้าไฟ ตุลาคม โอกาสใหม่ เกณฑ์ช่วยของบางคน โหรฟองสนานระบุว่าสำหรับบางบุคคลสำคัญทางการเมือง ยี่สิบ ตุลาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวอำนวยโชคชัย ช่วยคานเกณฑ์ลบ โดยเฉพาะผู้ที่เจอแรงปะทะหนักมากมาตั้งแต่ปีก่อน สะท้อนภาพว่าไตรมาสสุดท้ายมีพื้นที่ให้ตั้งหลักใหม่อยู่บ้างสำหรับบางคนในเชิงดวงส่วนตัว ส่วนตัวช่วงปลายปีมักถูกพูดถึงในเชิงเก็บเกี่ยวมากกว่าการเริ่มต้นใหม่ ใครที่ลุยงานมาตลอดปี ตุลาคมจึงอาจกลายเป็นเดือนที่เห็นภาพชัดขึ้นว่า ปีม้าไฟให้บทเรียนอะไรกับเราไปแล้วบ้าง พฤศจิกายน เกณฑ์ดวงแรง คดีความ ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ ในคำทำนายของฟองสนาน หลายคนถูกชี้ว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่เกณฑ์ดวงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องคดีความ การเสียของรัก หรือแรงปะทะทางการเมือง บางคนถูกระบุว่าเกณฑ์ลบจะลากยาวออกไปถึงปีถัดไปด้วย เมื่อเชื่อมกับคำเตือนของหมอปลายและสินแสภานุวัฒน์เรื่องน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และโรคใหม่ในปีม้าไฟ แม้จะไม่ระบุเดือนชัดเจน แต่หลายสำนักก็เห็นตรงกันว่า ปลายปีคือช่วงที่ดวงดาวและสถานการณ์โลกมีความผันผวนสูง พฤศจิกายนจึงกลายเป็นเดือนที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษ กันยายน เดือนพักหายใจ ทบทวนสิ่งที่เกิดใน แปด เดือนแรก คำทำนายที่พูดถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยตรงมีไม่มากเมื่อเทียบกับเดือนอื่น ส่วนใหญ่เป็นการลากยาวจากจังหวะครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตาม หากดูจากรูปแบบทั้งปีที่ต้นปีกลางปีเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และครึ่งปีหลังกดดันเรื่องภัยธรรมชาติ การเมือง เศรษฐกิจ กันยายนอาจถูกมองว่าเป็นเดือนพักหายใจเชิงยุทธศาสตร์ คนทำธุรกิจอาจใช้เวลานี้สำรวจว่าสิ่งที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีเริ่มให้ผลอย่างไร คนทำงานประจำหลายราศีพึ่งผ่านทั้งเดือนดีและเดือนอันตรายอย่างเมษายนถึงสิงหาคมมา กันยายนจึงเหมาะกับการจัดระบบชีวิตมากกว่าลุยอะไรใหม่สุดตัว ในแง่ดวงชะตาเราแทบไม่เห็นหมอดูคนไหนฟันธงหายนะในเดือนนี้ ซึ่งก็อาจเป็นข่าวดีเล็กๆของปีม้าไฟ ตุลาคม โอกาสใหม่ เกณฑ์ช่วยของบางคน โหรฟองสนานระบุว่าสำหรับบางบุคคลสำคัญทางการเมือง ยี่สิบ ตุลาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่หัวหน้าเทวดาประจำตัวอำนวยโชคชัย ช่วยคานเกณฑ์ลบ โดยเฉพาะผู้ที่เจอแรงปะทะหนักมากมาตั้งแต่ปีก่อน สะท้อนภาพว่าไตรมาสสุดท้ายมีพื้นที่ให้ตั้งหลักใหม่อยู่บ้างสำหรับบางคนในเชิงดวงส่วนตัว ส่วนตัวช่วงปลายปีมักถูกพูดถึงในเชิงเก็บเกี่ยวมากกว่าการเริ่มต้นใหม่ ใครที่ลุยงานมาตลอดปี ตุลาคมจึงอาจกลายเป็นเดือนที่เห็นภาพชัดขึ้นว่า ปีม้าไฟให้บทเรียนอะไรกับเราไปแล้วบ้าง พฤศจิกายน เกณฑ์ดวงแรง คดีความ ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ ในคำทำนายของฟองสนาน หลายคนถูกชี้ว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่เกณฑ์ดวงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องคดีความ การเสียของรัก หรือแรงปะทะทางการเมือง บางคนถูกระบุว่าเกณฑ์ลบจะลากยาวออกไปถึงปีถัดไปด้วย เมื่อเชื่อมกับคำเตือนของหมอปลายและสินแสภานุวัฒน์เรื่องน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และโรคใหม่ในปีม้าไฟ แม้จะไม่ระบุเดือนชัดเจน แต่หลายสำนักก็เห็นตรงกันว่า ปลายปีคือช่วงที่ดวงดาวและสถานการณ์โลกมีความผันผวนสูง พฤศจิกายนจึงกลายเป็นเดือนที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษ กันยายน เดือนพักหายใจ ทบทวนสิ่งที่เกิดใน แปด เดือนแรก คำทำนายที่พูดถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยตรงมีไม่มากเมื่อเทียบกับเดือนอื่น ส่วนใหญ่เป็นการลากยาวจากจังหวะครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตาม หากดูจากรูปแบบทั้งปีที่ต้นปีกลางปีเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และครึ่งปีหลังกดดันเรื่องภัยธรรมชาติ การเมือง เศรษฐกิจ กันยายนอาจถูกมองว่าเป็นเดือนพักหายใจเชิงยุทธศาสตร์
คนทำธุรกิจอาจใช้เวลานี้สำรวจว่าสิ่งที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีเริ่มให้ผลอย่างไร คนทำงานประจำหลายราศีเพิ่งผ่านทั้งเดือนดีและเดือนอันตรายอย่างเมษายน สิงหาคมมา กันยายนจึงเหมาะกับการจัดระบบชีวิตมากกว่าลุยอะไรใหม่สุดตัว
ในแง่ดวงชะตา เราแทบไม่เห็นหมอดูคนไหน ฟันธงหายนะในเดือนนี้ ซึ่งก็อาจเป็นข่าวดีเล็กๆ ของปีม้าไฟ ตุลาคม โอกาสใหม่ เกณฑ์ช่วยของบางคน โหรฟองสนานระบุว่าสำหรับบางบุคคลสำคัญทางการเมือง ยี่สิบ ตุลาคม สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่หัวหน้าเทวดาประจำตัว อำนวยโชคชัย ช่วยคานเกณฑ์ลบ โดยเฉพาะผู้ที่เจอแรงปะทะหนักมากมาตั้งแต่ปีก่อน สะท้อนภาพว่าไตรมาสสุดท้ายของปี มีพื้นที่ให้ตั้งหลักใหม่อยู่บ้างสำหรับบางคน ในเชิงดวงส่วนบุคคล ช่วงปลายปีมักถูกพูดถึงในเชิง เก็บเกี่ยว มากกว่าการเริ่มต้นใหม่ ใครที่ลุยงานมาตลอดปี ตุลาคมจึงอาจกลายเป็นเดือนที่เห็นภาพชัดขึ้นว่า ปีม้าไฟให้บทเรียนอะไรกับเราไปแล้วบ้าง พฤศจิกายน เกณฑ์ดวงแรง คดีความ ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ ในคำทำนายของฟองสนาน หลายคนถูกชี้ว่า ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่เกณฑ์ดวงที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องคดีความ การเสียของรัก หรือแรงปะทะทางการเมือง บางคนถูกระบุว่า เกณฑ์ลบจะลากยาวออกไปถึงปีถัดไปด้วย เมื่อเชื่อมกับคำเตือนของหมอปลายและสินแสภานุวัฒน์เรื่อง น้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และโรคใหม่ในปีม้าไฟ แม้จะไม่ระบุเดือนชัด แต่หลายสำนักก็เห็นตรงกันว่า ปลายปีคือช่วงที่ทั้งดวงดาวและสถานการณ์โลกมีความผันผวนสูง พฤศจิกายนจึงเป็นเดือนที่ควรระวังทั้งระดับบนล่าง ตั้งแต่เกมการเมืองไปจนถึงชีวิตประจำวันของคนตัวเล็กๆ ที่อาจได้รับผลกระทบทางอ้อม ธันวาคม สรุปบทเรียนปีม้าไฟ คลื่นลูกใหม่ กับการรีเซ็ตอนาคต แม้หลายคำทำนายจะชี้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เต็มไปด้วยเกณฑ์แรง แต่ดวงเมืองของอาจารย์มงคลก็ยังทิ้งภาพในเชิงบวกไว้ว่า นี่คือปีที่เด็กครองเมือง คนรุ่นใหม่ คนอายุน้อย และคนที่พร้อมปรับตัวจะได้ขึ้นมาเป็นกำลังหลัก เศรษฐกิจมีโอกาสฟื้นตัวจากความขยัน และการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต ทางฝั่งดวงส่วนบุคคล หมอช้างเองก็มีมุมว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ดาวใหญ่มีพลังมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ซึ่งแปลว่าหลายราศีจะมีโอกาสสำคัญในชีวิต ถ้าใช้จังหวะให้ถูก และแถมบางช่วงจะเจอดาวแรง เดือนอันตราย แต่ถ้าผ่านไปได้ ท้ายที่สุดก็อาจได้เซอร์ไพรส์ดีๆ ส่งท้ายปี สรุป อ่านดวงไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเตรียมตัว เมื่อเอาคำทำนายจากหมอดูไทยหลายสำนักมาวางเรียงกันเป็นปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่เห็นชัดคือ ปีม้าไฟไม่ได้มีแค่ภาพมืดมิด หรือดีสุดขั้วด้านเดียว แต่เต็มไปด้วยจังหวะที่สลับกันระหว่างโอกาสและความเสี่ยง ต้นปี แบกแผลเก่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เปิดพื้นที่ให้เริ่มต้นใหม่ กลางปีคือจุดเปลี่ยนทั้งด้านเศรษฐกิจ งาน และอำนาจ ปลายปีเต็มไปด้วยเกณฑ์แรง ทั้งคดีความ ความขัดแย้ง และภัยธรรมชาติ แต่ก็มีหน้าต่างแห่งโอกาสให้คนที่พร้อมจะรีเซ็ตตัวเอง ในฐานะสื่อ เราอาจไม่อาจยืนยันว่าคำทำนายเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงตามตัวอักษรหรือไม่ แต่ในฐานะสัญญาณ มันสะท้อนอย่างน้อย สาม อย่างของสังคมไทยวันนี้คือ หนึ่ง คนไทยรู้สึกว่ากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านใหญ่ สอง ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจ การเมือง และภูมิอากาศ กลายเป็นเรื่องที่คนธรรมดาพูดถึงในชีวิตประจำวัน สาม คนจำนวนไม่น้อยยังมองหาที่พึ่งทางใจ เพื่อจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเผชิญอนาคตอย่างลำพัง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะเชื่อหมอดูมากน้อยแค่ไหน การอ่านดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจไม่ใช่เรื่องของถูกผิด แต่น่าจะเป็นเรื่องของการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าปีหน้าเป็นปีม้าไฟจริง ๆ เราจะเลือกขี่ม้าไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง หรือยอมปล่อยให้ไฟเผาเราทั้งที่ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยด้วยซ้ำ หมายเหตุ เนื้อหาในบทความนี้เป็นการรวบรวม สังเคราะห์คำทำนายจากหมอดูและโหราศาสตร์หลายสำนัก ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณ และไม่ควรนำไปใช้แทนข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ การแพทย์ หรือการตัดสินใจเชิงนโยบาย